สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AnnII N' Bell ครับ รีวิวเกมรีวิวใจชอบไหมถามใจดู EP สามสิบสาม ครับ อี พี นี้จะมาสรุปนะครับ Line ไอเดิล อ่า เรนเจอร์ นะครับ ก็หลังจากเล่นมาประมาณหนึ่งวันนะครับ ก็ปลดล็อกเกือบจะทั้งหมดแล้วแหละนะครับ ก็ตัวทองหาค่อนข้างยากนะครับ เป็นการสะสมตัวเพื่ออัพของใครของมันนะครับ ก็คือถ้าสมมติเราต้องสุ่มให้ได้ตัวนี้เพื่อที่จะได้ตัวนี้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย แล้วทีเนี้ยตัวทองก็หายากนะครับ แล้วก็ตัวพวกตัวฟ้าก็อัพแล้วก็พลังไม่เท่าอยู่ดีนะครับ แล้วก็มีคู่หูนะครับ อันนี้ก็สุ่มมาเหมือนกันนะครับ ทุกการอัปเกรดหนึ่งครั้งจะได้ความเชี่ยวชาญหนึ่งนะครับ คุณก็สามารถกดอัพเชี่ยวชาญทั้งหมดได้เลยนะครับ แต่ว่าจะมีของเรนเจอร์นะครับที่ถ้าสมมติอัปเดตแล้วใช่ไหม มันจะสามารถเลือกความเชี่ยวชาญได้นะครับ นี่ ก็เลือกมาไกลอยู่นะครับ แล้วก็ทักษะนะครับ อันนี้จะเป็น skill ที่ปล่อยนะครับ ก็อัปเกรดแล้วก็ติดตั้งเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอันนี้มันปลดล็อกตอน อ่า stage ที่ร้อยสามสิบกว่า ผมจำไม่ได้แล้ว ร้อยสามสิบเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนหาของนะครับ ก็เป็นการสุ่มของเหมือนกันนะครับ เนี่ย อัญเชิญสมบัตินะครับ นี่ช่องนี้ อัญเชิญสมบัตินะครับ พออัญเชิญเสร็จปุ๊บก็มาอัพนะครับ แล้วก็ อ่า มันจะเป็นอธิษฐานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้พลังเราดีขึ้น ก็ยังไงไม่รู้ แล้วก็มันมีอันนี้ครับ การ์ดความสามารถนะครับ ก็ต้องไปอัญเชิญการ์ดเหมือนเดิมนะครับ นี่อยู่ในนี้นะครับ ส่วน dungeon เนาะ ก็นี่ครับ จะมีประมาณนี้ครับ ก็มี dungeon ผนึกนะครับ อันนี้ก็จะได้พวก อ่า ไอเนี่ยเขาเรียกอะไรวะ มันจะเป็นการ์ดเชิญ แล้วก็มีผงเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเหรียญ เนี่ย แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะได้ตัวธาตุตัวเนี้ยไปอัพไอเครื่องบินอะ เครื่องบินก็คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวนะ นี่ตัวเรือรบครับ อันนี้จะมาอัพอันนี้ นี่ เสร็จปั๊บ ก็มีอันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Energy กับตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวหินอัพอะครับ อืม แล้วก็มีอันนี้นะครับ อันนี้ให้เงินแล้วก็ให้ energy ไว้อัพของนะครับ ส่วนเมืองเนี่ยก็จะมีอันนี้ที่เป็นปลูกผักครับ ปลูกผักเราก็ต้องจิ้มอะครับว่า นี่ เนี่ยพอหาครบปุ๊บมันก็จะไปอันถัดไปอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นเรืองๆเนี่ยต้องจิ้มทั้งหมดนะ เพราะว่ามันเป็น มันเหมือนมันมีของให้อะครับ เหมือนสมบัติฝังอยู่ข้างใต้นะครับ แล้วก็ square square นี้เป็นเพื่อนครับ เราก็รับเพื่อนแนะนำเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ นี่ ก็พอส่งหัวใจให้กันก็มันจะไปหน้าสุ่มฮีโร่ได้ครับ อย่างสุ่มเนี่ย นี่อันนี้คือสุ่มหัวใจนะครับ ถ้าสะสมหัวใจครบสาม สามพันนะ เราก็จะได้สุ่มฟรีสิบครั้งนะครับ ส่วนอัญเชิญพวกนี้ก็จะมีอันนี้ครับ อัญเชิญ skill นะครับ อัญเชิญคู่หู แล้วก็อัญเชิญการ์ดเมื่อกี้นะครับ ส่วน Ranger ก็ไม่ถูกไม่แพงครับ ก็ สามพัน เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ผมค่อนข้างเกลือ ผมไม่รู้คนอื่นเกลือด้วยไหมนะ แต่ผมมาค่อนข้างเกลือ อันเนี้ย อันนี้มีเพชรอยู่ สามพัน พอดีเลย เดี๋ยวจิ้มให้ดู นี่นะ จิ้ม เนี่ยครับ ตัวทองอ่ะ คือตอนแรกอะมีเพชรอยู่ประมาณเกือบเกือบสองหมื่น มันจิ้มได้นั่นแหละ ประมาณหกครั้ง ความหมายคือหกครั้งอะตัวทองโผล่มาแค่หนึ่งตัว เป็นเรื่องที่บ้าบอมาก ก็เนี่ยนะครับ เราก็พอได้พวกนี้แล้วปุ๊บอะ เราก็ไปอัพใน Ranger ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ เออผมน่าจะเพิ่งอัพไปนะครับ เนี่ย ถ้าเราอัพปุ๊บมันจะขึ้นเป็นปีก เห็นปะ อย่างตัวนี้เนี่ยขึ้นเป็นปีก เนี่ยครับ ปีก อันนี้คือเราเลื่อนขั้นไปแล้วหนึ่งนะครับ นี่ พอเลื่อน พอเลื่อนขั้นไปหนึ่งปุ๊บ ตอนแรกก็ใช้แค่สิบใบนะ คือใช้แค่สิบการ์ดที่ได้มา พอเลื่อนขั้นปุ๊บก็เนี่ยครับ ใช้ห้าสิบเลยนะครับ เกมเนี้ย ตอนแรกก็นึกว่าจะมีอะไรให้เล่นเยอะนะ พอไปมาแล้วอะ มันมีแค่นี้จริงๆ แล้วก็อันนี้ที่เป็น อ่า ไอ อี แอล ดี นะครับ ก็นี่ครับ กล่องของขวัญ กดรับได้ แต่ความหมายคือมันไม่ค่อยให้ มันไม่ค่อยให้เงินน่ะ แล้วทีเนี้ยพอเวลาเราจะอัพของอ่ะ มัน มันอัพไม่ค่อยได้อะ แล้วเกมเนี้ยเล่นเล่นฉีกไม่ค่อยได้นะ เพราะอะไร เพราะว่า quest ไอ้ตัวเนี้ยครับ quest quest ที่ให้เนี่ย ไอ้เนี่ย มันบังคับให้อัพเท่ากันทั้งหมดนะครับ แล้วจำนวนทองที่ให้มาก็น้อยเสียเหลือเกินนะครับ มันทำให้เราไปต่อได้ยากนะครับ ถามว่าตัวละครน่ารักมุ้งมิ้งไหมก็น่ารักนะ แต่แบบ อืม นะ อืม เกมเนี้ยมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้ครับ เนี่ยวิหารความกล้าอันนี้ก็คือเป็นเข้า arena นะครับ เป็น arena ตีกัน เนี่ย ซึ่งเกมนี้ไม่ค่อยมีอะไรครับ แต่ถ้าใครแบบไม่มีอะไรทำแล้วอยากหาเกมน่ารักน่ารักฟุ้งฟิ้งเล่นน่ะ แนะนำเกมนี้เลยนะครับ เล่นแก้เบื่อได้ไม่ต้องเข้ามาบ่อยก็ได้ครับ เพราะว่ามันเป็น เป็นเกมที่จะต้องรอของรอเวลา รอทุกอย่างเลยครับ อย่างอันเนี้ยสวนผักเนี่ยที่มันแจกของเนี่ย ก็ต้องรอให้ถุงมือครบเงี้ยครับ อืม พอถุงมือได้หนึ่งปุ๊บเราก็มาจิ้มเงี้ย มันตั้งสิบนาทีเนี่ยนานนาน อย่าง เอ่อ ผมเล่นครั้งสุดท้ายตอนตีสองเมื่อคืนเนาะ เข้ามาเนี่ยประมาณเก้าโมงครับ ไอ้ถุงมือเนี่ย มันเพิ่งได้แค่สามสิบเอง คือแบบนานไปปะเนี่ย ก็เกมนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้ครับ อืม ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ อืม ก็โอเคครับ ไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปเล่นเกมไหนอีก แล้ว แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ